ครับ เรามาอยู่กับ ไอ ดี นี้นะครับ ราคานะครับ แปดพันห้าร้อย บาท เฟซทวิตเตอร์ยกหมดนะครับ เราจะได้อะไรบ้างมาดูกันนะครับ ที่เซ็ตเข้าชุดนะครับ อ่า ชุดนี้เป็นชุดเช่านะครับ ยี่สิบสาม ชั่วโมง นกเลเวลหกนะครับ อ่ะ หมวก หมวกข้าวโพดมีแต่ตัวไม่มีนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ เฟซทวิตเตอร์ยกหมด อ่ะ หน้ากากพอมีเยอะ อืม กางเกงนะครับ นี่เกงเช่ากางเกง ใครที่หา เอ็ม สี่ น้ำแข็ง เลเวลสี่ นะครับ ไอ ดี นี้เลยครับ ล่ม แปดพันห้าร้อย บาท คนซื้อสมัครเมลใหม่รอหนึ่งเมลเช่นเคยครับ อ่า รถบักกี้มีเยอะนะ สกิน เปิด อาร์ พี เลเวลหกสิบแล้วมั้งครับ ใช่ไหม แวบๆเมื่อกี้นี้ผมเพิ่งจะกดเข้ามาด้วย เลเวลห้าสิบห้านะ อ่ะ เรามาดูที่ไฮไลท์ปืนครับ ปืน แปดพันห้าร้อย บาทได้ปืนอะไรบ้าง เอ เค ตามนี้ครับ เอ็ม สิบหก สกา เอ็ม สี่ เลือด เลเวลหนึ่ง น้ำแข็ง เลเวลสี่ นะครับ ใครที่หาน้ำแข็ง เลเวลสี่ เนี่ย ไม่ค่อยมีคนมาขายนะ แปลกนะครับ น้ำแข็ง เลเวลสี่ ใครมีมาฝากขายได้นะครับ น้ำแข็งเลเวลสี่เนี่ย คนต้องการหาเยอะมาก ต้องการหาซื้อเยอะมากเลยครับ เอาดูกระทะ กระทะไม่มีเท่าไหร่ อื่นๆ ไปดู ฉายามีตามนี้นะครับ เสน่ห์แรงเทพจุติ อ่ะ อวตารนะครับ กรอบคอนนะครับ ไม่ปลดล็อกทุกซีซั่นครับ ไม่ปลดล็อกทุกคืนทุกซีซั่น รายชื่อ อ่ะ ตัวละคร โอเคครับ ตามนี้นะครับ แปดพันห้าร้อย บาท เฟซทวิตเตอร์ยกหมด ใครสนใจมาซื้อได้ครับ สวัสดีครับผม